ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ปัตตานีเนี่ยครับวันนี้ทีมงานลงไปที่ตำบลควนโนรีนะครับอำเภอโคกโพ ก็เป็นการทำงานของฝ่ายกองทัพ แล้วก็เอาในส่วนของ ภาคประชาสังคมนะครับในพื้นที่เนี่ยรวมถึงอสมรวมถึง บุคลากรด้านสาธารณสุขครับ ไปคุยพูดคุยกับชาวบ้าน ที่ควนโนรีนะครับก็คือเป็นการชี้แจงทำความเข้าใจเพราะว่าปัญหา วัคซีนเนี่ย การฉีดวัคซีนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ที่ตั้งเป้าไว้เดือนนี้จะให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับจริงๆแล้วการจะฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือวัคซีนนี่ไม่ได้เป็น เป็นเรื่องของความขาดแคลนนะครับทีมงานนี่ก็มีการพาด คนหนึ่งในนั้นก็คือคอริยะนะครับคอริยะฮาลีเนี่ย ก็เป็นภาคประชาสังคมอ่าเนี่ยครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งคือเราเอาภาพมาให้ดูบรรยากาศนะครับว่าการพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็ดึงผู้นำศาสนา มาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยเพิ่มการฉีดวัคซีนเพราะว่าเมื่อผู้นำศาสนาฉีดเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านนะครับที่ส่วนหนึ่งยัง ยัง ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็อาจจะไป เข้าใจผิดนะครับเพราะนั้นการฉีดวัคซีนในสามจังหวัดในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับเป็นอะไรที่ต้องติดตามดูเดี๋ยวไปฟังความเห็นนะครับทั้งของผู้นำศาสนาแล้วก็คุณคอริยอฮาลีครับจะได้เห็นภาพการทำงานในพื้นที่ครับ
กับสิ่งที่เขาเสพมาที่จากสื่อต่างๆที่นำเสนอมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เขากังวลกลัว อ่าแล้วก็มาบวกกับความเชื่อที่เขามีอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ นี่ก็ หลังจากที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย อ่าเริ่มต้นจากผู้นำ ลุกขึ้นมาฉีดให้ดู อ่าก็ประกาศออกมาว่าวัคซีนเนี่ยมันฮาลาลนะเนี่ยผู้นำก็ฉีดแล้ว เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วก็เหมือนกับเวลาเราออกรบอ่ะ เราก็ไม่ต้องมาถามแล้วเสื้อเกราะยี่ห้ออะไร อ่ามันเป็น มันมีคุณภาพไหมคือเขาไม่ถามแล้วมีอะไรใส่ก็ใส่ไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อชีวิตรอด ก็เหมือนกับวัคซีนนี่ก็เหมือนกัน ยี่ห้ออะไรไม่สำคัญสำคัญก็คือขอให้ฉีดก่อน แล้วก็ ทุกส่วนตอนนี้ผู้นำศาสนาอสมเองแล้วก็องค์กรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ต่างก็ให้ความร่วมมือกันรณรงค์กันอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านอะ รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็พากันไปฉีด มันมีบริการรับส่งด้วยเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ย ไปฉีดแบบสบายๆไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรเลยพื้นที่ตรงไหนที่เขาเปิดให้ฉีดก็พากันไปฉีด มันก็เลยทำให้พื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ย ชาวบ้านเนี่ยฉีดวัคซีนกันเยอะขึ้น
ตามด่านด้วยนะเห็นว่าวิ่งไปก็ฉีดได้เลย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือที่พื้นที่อื่นเราไม่รู้แต่พื้นที่บ้านเราตอนนี้ก็คือทุกคนเนี่ยฉีดวัคซีนเกือบแบบเกือบครบแล้วตอนนี้
อืม
เพราะหนึ่ง โรคด้วยมันช่วยตอกย้ำให้ความชัดเจนมากขึ้นว่าถ้าคุณไม่ฉีดเนี่ยแน่นอน เวลาเชื้อลงปอดเนี่ยอันตราย
ไปต่อไม่ได้ด้วย
ไปต่อไม่ได้
ไปผ่านด้านเฉพาะอยู่เดินในบ้านเราแต่พอไปคิดว่าอยู่แต่ในบ้านพอเรามีความจำเป็นไป เขาก็ไม่ให้เข้าก็เสีย่เวลานะคะ
ใช
อืม
ก็ในส่วนของคอริยะนี่ แกติดเคยติดโควิดด้วยนะนุ่น
อ่า
ติดโควิดแล้วรักษาหายแล้วก็เหมือนกับว่าก็มาเล่ามาถ่ายเท มาถ่ายมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังเออเพราะว่าโควิด
ทอดประสบการณ์เออ ไม่ฉีดนี่ติดแล้วเชื้อลงปอดนะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันรุนแรงก็คือมันช่วยลดความรุนแรงนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของคอริยะแล้วก็มีในส่วนของผู้นำศาสนานะครับเป็นอิหม่าม ที่มัสยิด นูรูอิสลามนะครับที่บ้านส้มที่ที่โคกโพเนี่ยครับ ตำบลควนโนรีครับเดี๋ยวมีความเห็นของผู้นำศาสนาครับ
ประกาศประกาศทุกครั้งตามที่อสมเขาโทรมาว่า ให้ประกาศว่าวันนี้เขาเปิดฉีดวัคซีนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่แต่คณะกรรมการมัสยิดสิบห้าคนนี้จำเป็นต้องฉีดทุกคนเพื่อจะเป็นเป็นแบบอย่าง ของของลูกบ้าน
แล้วตอนนี้เราก็เปิดเริ่มจะเปิดให้
ครับเปิดเปิดมาแล้วประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
อ๋อแล้วชาวบ้านเองในหมู่บ้านตอนนี้ฉีดกันเยอะไหม
ฉีดเยอะฉีดเยอะ
ได้ตามเป้าไหม
ก็น่าจะเกินนะเห็นตามตามอสมเกินเป้าใช่ไหม เออเกินแล้วเกินแล้ว
มันปัญหาแรกๆที่เขาไม่ยอมมาฉีดนี่เป็นสาเหตุเพราะอะไรครับความเชื่อเขาเชื่อว่ายัง่ไง
เอ อ ความเชื่อปากต่อปากอะไรเนี่ย ไม่ได้สัมผัสกับตัวเองไปรับข้อมูลมาโดยที่ไม่ได้กรองอะไรสักตรงนี้แหละ
แล้วอิหม่ามเองมีส่วนสำคัญในการให้ข้อมูลยังไงบ้าง
ครับ ก็ ก็ก็บอกให้สัปบุรุษนี้มีมีความเชื่อแล้วก็ ในทางที่ในทางหลักของของอนามัยเขาก็บอก ก็ก็บอกตามตามนั้นแหละตามที่ได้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 คุยกับอสมเขา
ไม่ใช่ว่าวัคซีนที่เขาบอกว่าไม่ดีอย่างงู้อย่างนี้เราก็ไม่ได้อันนี้ให้
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเขาได้เรียกอิหมัมกอติไปไปประชุมที่ที่ สำนักงานเขาก็บอกว่า
อ่า
วัคซีนนี้เป็นวัคซีนที่มีฮาลาลมีอะไรไม่ไม่มี ไม่มีแบบเหมือนที่ที่เราคิดกันอ่ะเพราะว่าทาง ประธานเอง คณะกรรมการเองก็ฉีดหมดแล้วทางบาบอนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นตัวอย่างที่ที่เขาได้ฉีด
ครับ
ทีนี้ที่แบบว่าเขาไม่เชื่อมาเป็นสภากาแฟที่คุยกับ
อ่า
ก็แบบนั้นแหละนะ แต่ความจริงชาวบ้านก็อยากจะรู้ความจริง แต่ถ้าถึงความรู้เข้าข้อมูลอะไร ถึงข้อมูลที่ไม่ได้บิดเบือนอะไรเขาก็ โอเคเขาก็ฉีด
ตอนนี้เขาก็เชื่อกันแล้วใช่ไหมเขาเข้าใจแล้วใช่ไหม
เชื่อกันแล้วเชื่อกันแล้วเอ่อนั่นที่บ้านก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะฉีด
เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับถ้าเทียบกับมาเลเซียนะครับนู่นคนละเรื่องเลย
อืม
คือมาเลเซียเนี่ยเขาฉีดไปทั้งประเทศเนี่ยครับ
ค่ะ
เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเขาก็มีการทำเข้าใจกันชี้แจงกันแต่ว่าในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีขบวนการมันมีกลุ่มคน
Fake News ไง
ที่เคลื่อนไหวเออแล้วก็ปล่อยข่าว fake news แต่ว่าที่ตำบลนี้ที่ไปนะครับข้อมูลก็บอกว่ามีประชากรเนี่ย
ปั่นข่าวกันใช่
หนึ่งพันห้าสิบสาม คน
อืม
ฉีดแล้วแปดร้อยก็คิดเป็น
อา
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่าเยอะกว่าอัตราเฉลี่ยของทางจังหวัดนะครับเพราะว่าจังหวัดปัตตานีเนี่ยอัตราเฉลี่ยอยู่น่าจะห้าสิบ
ใช้ได้ ค่ะ
ห้าสิบต้นๆนะครับ แล้วก็สูงอายุนี่ที่ตำบลนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฉีดแล้วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบหกคน ก็คิดเป็น
อืม
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ตัวอย่างหนึ่งของภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากมีการตั้งศบคส่วนหน้าขึ้นมานะครับทางกองทัพนี่ก็ทำงานประสานกับผู้นำศาสนานะครับประธานอิสลามจังหวัดแล้วก็ อิหม่ามอะไรในมัสยิดเนี่ยครับออกไปชี้แจงพูดคุยก็ลุ้นกันครับว่าเดือนนี้ จะเข้าเป้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่ ศบคส่วนหน้าก็ตั้งความคาดหวังครับว่า พอประสานพูดคุยทำงานอย่างภาพเห็นเนี่ยมัสยิดนี่ ปิดไปสามเดือนนั้นนุ่นที่เนี่ย เหตุผลก็เพราะว่าทางอิหม่ามเนี่ยก็บอกว่าถ้ายังฉีดถึง
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยัง ไม่เปิดมัสยิดนี่เพิ่งเปิดเองครับ
อืม
เปิดเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สถานการณ์เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งอัตราการฉีดโดยเฉลี่ยนี่
อืม
เฉลี่ยนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบปลายๆ ก็ต้อง
ค่ะ
ลุ้นกันต่อครับเรื่องนี้นะครับ
อา อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ แต่เมื่อกี้ฟัง สอง เสียงเนี่ยก็รู้สึกว่า เออ อย่างน้อยมีคนเป็นกระบอกเสียงแล้วช่วยกันบอกต่อนะว่า
ใช่ใช่ใช่สำคัญมาก
เอ่อวัคซีนฉีดแล้วมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้สำคัญเนาะต้องช่วยกันสื่อสาร
ผู้นำศาสนาเนี่ยสำคัญมากเลยในพื้นที่เพราะว่าชาวบ้านเขาฟังแล้วอย่างที่อิหม่ามบอกไงว่าของมัสยิดนี่ฉีดทุกคนก็เป็นตัวอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
ว่ามันฉีดแล้วอันตรายอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นเนาะ
อืม นะคะ อ่ะ ก็มีความเห็นนะคะ ก็ บอกว่า สาม จังหวัดใต้เดี๋ยวก็ดีขึ้น พี่น้องในจังหวัดลงพื้นที่คุยกันเองให้ฉีดนะคะ คุณเดชสมบอกว่าคุ้นๆว่าทางใต้มีมหาลัยและมีส่วนช่วยเหลือปัญหาที่มีบ้างหรือไม่ครับ
อ๋อทางนู้นมันก็ที่สำคัญต้องเป็นผู้นำศาสนาแหละครับ ไอ้การมีมหาลัยนี่มันไม่คือถ้าคน ปัญญาชนเขาพวกมีการศึกษาผมว่าส่วนใหญ่เขาฉีดนะ แต่ที่ชาวบ้านเนี่ยก็อย่างที่คุณคอริยอพูดเนี่ย
ค่ะ
คือไปฟังมาหรืออย่างทางอิหม่ามพูดเนี่ย
อืม
ฟังมาแล้วก็ ก็ไม่มีข้อมูลเนาะคือฟังมาแล้วก็ลือกันสารพัดอะไรอย่างเงี้ยครับ จนต้องแต่ดีขึ้นแล้วครับสถานการณ์โดยรวมนี่ผมว่าดีขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม